คลิปนี้มีกิจกรรมแจกเพชรฉลองหกแสนซับ คุณเชื่อเรื่องเนื้อคู่ไหม เขาว่ากันว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะช่วยเสริมดวงชะตากันและกันให้ดียิ่งขึ้น ถ้าหากอยากได้เนื้อคู่อ่ะให้มาอธิษฐานที่บ่อนี้ ขอให้เจอคนดีๆไม่เป็นฝีที่ตูด จงช่วยให้ข้าสมความปรารถนาที
นี่เจ้าเรียกข้าอย่างนั้นเหรอ
เนื้อคู่ของข้าอยู่หนใด
จากสัมผัสของข้าไม่ได้อยู่ไกลหรอก ข้าเองเนี่ยแหละ
มันไม่เหมือนกับที่ฉันคิด สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอย ก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการจับคู่ทักษะตัวละครนะคะ ถ้าหากอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์สูงสุดเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่คู่แรกนะคะ กับฮายาโตะจะได้คู่กับ โจเซฟนั่นเองค่ะ โดยทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยเมื่อได้รับบาดเจ็บก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะคะ โดยโจเซฟถ้าหากมีใครยิงหรือแม้กระทั่งโดนระเบิดนะคะ ก็จะทำให้เคลื่อนที่ได้ไวขึ้น ในขณะที่ฮายาโตะเนี่ยถ้าเลือดลดจะทำให้ยิงได้เจ็บขึ้นแรงขึ้นนั่นเอง เมื่อกี้เนี่ย damage อยู่ที่สิบนะคะ พอเลือดเริ่มลดแล้ว ครั้งนี้ damage อยู่ที่สิบสามค่ะโดยประมาณ โดยโจเซฟจะมีประโยชน์ตอนที่เราวิ่งจุกหนีศัตรูนะคะ เพื่อไปตั้งหลัก แล้วก็ค่อยมาเป็นสายชาร์จสายบวกเอาทีหลัง ตอนนี้นะคะสังเกตเห็นว่าเลือดพี่มินลดแล้วนะทำให้พี่มินยิงแรงขึ้น นี่คือทักษะของฮายาโตะค่ะ ส่วนฮายาโตะร่างสองได้คู่กับวูฟล่าค่ะ โอ้โห ได้ผู้ชายทั้งสองคนเลยเนาะ ซึ่งฮายาโตะเนี่ยถ้าหากมีศัตรูยิงเราด้านหน้าจะช่วยทำให้ลดอาการบาดเจ็บนะคะ ในขณะเดียวกันที่วูฟล่าถ้าหากมีคนมาดูเราเกินห้าคนขึ้นไปเนี่ยจะทำให้เรายิงแขนยิงขาศัตรูได้แรงขึ้น และเมื่อนำทักษะสองตัวนี้มารวมกันนะคะทำให้ศัตรูเนี่ยยิงหัวเราตายยากขึ้นค่ะ Desert Eagle เนี่ยยิงหัวเราไม่เป็นไรนะ โอ้โห เป็นทักษะที่อย่างโกงค่ะ แล้วอันนั้นลงไปชุบเหรอ อืม จัดไปนี่ไงไม่ใช้วูฟล่า และมาถึงคู่ที่สามนะคะ มิเกลจะได้คู่กับ อือหือควบสองเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นก็คือ เอ หนึ่งสองสี่ กับ K ค่ะ จากที่เรารู้กันนะคะ เมื่อสังหารคนแล้วเนี่ย ทักษะของมิเกลจะช่วยเพิ่มหลอด อี พี หลอดเหลืองนั่นเองค่ะ ซึ่ง skill ของ เอ หนึ่งสองสี่ และ K เนี่ยจำเป็นต้องใช้หลอดเหลืองในการฮิวเลือดนะคะ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากๆเลย ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาพันยานะคะ อือหือ จังหวะนี้มีคนลุมพี่ค่ะ และเลือดเนี่ยฮิวไวมากนะคะ ถ้าหากเป็น เอ หนึ่งสองสี่ จะเร็วมากกว่านี้อีกค่ะ อือหือ แล้วเมื่อกี้สังเกตนะคะ เลือดพี่จะหมดตัวอยู่แล้ว ไม่มีเวลาให้พันยาเลยด้วย ศัตรูก็ยิงไม่ยั้งนะคะ ปาระเบิดกดดัน เดี๋ยวพี่ต้องขึ้นชาร์จ ดูสิ ตอนนี้เลือดพี่จะเต็มแล้วนะคะ ใช้คู่กับหน้ากากฮิว อือหือ เว้ย มาดูคู่ที่สี่ค่ะ ลูกูเอต้าได้คู่กับโจตานั่นเองค่ะ มีแต่ชายรักชายหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งทักษะของลูกูเอต้าหากเราทำการสังหารคนแล้วจะทำให้หลอดเลือดของเราเด้งเพิ่มขึ้นมากกว่า สองร้อย หน่วยค่ะ ครั้งนี้เป็น สองร้อยสิบแปด หากเราทำการสังหารไปเรื่อยๆเนี่ยหลอดเลือดมันจะมาสุดที่ สองร้อยสามสิบห้า หน่วยนะคะ และทักษะของโจตาเนี่ยเมื่อเราทำการสังหารคนด้วยปืนชาร์จ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม จี หรือลูกซองนะคะ จะทำให้หลอดเลือดของเราเด้งขึ้น แพทหน้าเนี่ยโจตาก็จะมีการอัปเดตด้วยเนาะ และเนี่ยที่เลือดมันไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าพี่ยิงถี่เกินไปต้องรอ ห้า วินาทีก่อนนะคะ โจตาถึงกลับมาใช้ได้อีกรอบนึง มาดูคู่ที่ห้ากันดีกว่าค่ะ งอคงได้คู่กับใจอีกแล้วนะคะ โอ้โห ตัวละครผู้หญิงนี่มีน้อยใช่ไหม หลังจากมีการอัปเดต patch นะคะ กลายเป็นว่าหงอคงเนี่ยได้รับความนิยมสูงมาก ซึ่งวิธีแก้ทางก็คือใช้ปืนพวก เอ อาร์ ไม่ก็ เอส เอ็ม จี นะคะ ลูดไปค่ะ หรือไม่ก็ใช้ปืน วี เอส เอส นะคะ ให้ทำการติดพิษเนาะ เขาก็แปลงร่างไม่ได้แล้วค่ะ หรือถ้าหากระยะประชิดจริงๆเนี่ย ให้ตั้ง ice wall ค่ะ หลังจากที่เขายิงเราแล้วเนี่ย เขาจะกลับร่างเป็นคนนะคะ จังหวะนั้นก็สวนไปเลย ซึ่งความเกรียนของหงอคงเนี่ย เวลาที่เรายิงศัตรูนะคะ แค่ดาวเท่านั้น skill ก็กลับมา reset นะคะ ใช้งานได้อีกรอบนึงเลย ไม่ต้องรอ cooldown นานๆเหมือนกับโคโน่แล้ว ซึ่งโหมดใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มันจะไม่มีช่องให้เก็บของแต่งปืนนะคะ เพราะฉะนั้นกระสุนจะหมดไวมากๆเลย การมีตัวละครใจเนี่ยทำให้เรา reload กระสุนได้ทันทีหลังทำการสังหารคนนะคะ เห็นไหมตัวเลขของกระสุนมันเพิ่มขึ้นนะคะ แค่ดาว แค่ดาวเท่านั้นค่ะ ก็สามารถทำได้แล้ว ทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้ต่อเนื่องนะคะ ยิงสามหัวติดกันค่ะ สี่หัวเข้าไปแล้ว ลองดูภาพช้าเมื่อกี้นะคะ พอพี่ยิงเสร็จปุ๊บ กระสุน reload ใหม่ทันทีเลย โดยที่พี่ไม่ต้องชักแม็กนะคะ ซึ่งจำนวนกระสุนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่ากระบอกของเราเนี่ยมีกระสุนเหลือเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเหลือเยอะมันก็ยิ่งเพิ่มเยอะค่ะ คู่ที่หกได้แก่ ลอล่าและ ดาชากับ ดี บี ค่ะ ซึ่งตัวละครลอล่าเนี่ยเมื่อทำการ scope แล้วจะทำให้ยิงแม่นขึ้นนะคะ ปืนอะไรก็ได้ที่มี scope ก็พอนะคะ ส่วนดาชาเนี่ยไม่จำเป็นต้อง scope ก็ยิงแม่นขึ้นนะคะ เอ้า และอะไรเนี่ยมาย่อ อ่ะอ่ะก็ได้เราจะไว้ชีวิตเธอนะคะ เห็นว่ามาไต่แรงเนาะ อันนี้เป็นโหมดโซโล่พี่จะไม่เอาเปรียบคนอื่น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนนั้นค่ะ คนนี้ก็แคมป์เหมือนกันใช่ไหม อือหือ นี่ไง พอ scope แล้วนะคะ ก็จะแม่น ส่วนตัวละคร ดี บี หากเราทำการโจมตีพร้อมกับเคลื่อนที่ไปด้วย จะทำให้เราเคลื่อนที่ไวขึ้น พร้อมแม่นยำมากขึ้นค่ะ นี่คือแม่นยำเพิ่มแล้วถูกไหม เอ้า ไม่มีใครอีกด้วย เดี๋ยวเราเอาไปลองดูดีกว่าค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหทุกคนดูดิ เข้าทุกเม็ดเลยค่ะเมื่อกี้นี้ เอ้า เขามาลาดคิวพี่เฉยเลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นพุ่มไม้แบบนี้นะคะ รอให้เขาอยู่กับที่โล่งก่อน อืม ตรงนี้ ทางนี้หรอก โอ้โห เข้าทุกนัด เข้าทุกเม็ดจริงๆค่ะ อย่างแม่น เฮ้ย มีคนอยู่ตรงบ้านไม้ค่ะ ออกมาสิ ออกมาสิ อืม โอ้โห ทุกคน สังหารต่อเนื่อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาพุ่มไม้ออกก่อนนะ รู้สึกรกหูรกตา นี่ โอ้โห ดูดิ ขนาดศัตรูเคลื่อนที่อยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกว่าโดนทุกนัด เอ้า เขาลาดคิวพี่อีกแล้ว ทำไมวันนี้มีแต่คนลาดคิวพี่เนี่ย มาให้จัดการเดี๋ยวนี้นะ เอ้ย ลืมมองว่าวงบีบแล้วนี่นาอ้าย โอ้โห ต่อไปคู่ที่เจ็ดค่ะ ตัวละครมาโล่คู่กับ กลายเป็นว่าคนนี้เนี่ยรักสี่เศร้าเลยนะคะ ซึ่งตัวละครมาโล่เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีทักษะ mark ก่อนนะคะ skill ของเขาถึงจะทำงาน ไม่ว่าจะเป็น mark ของโมโคนะคะ ที่เรายิงไปแล้ว หรือจะเป็น mark ของชิโร่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากเป็น mark ของเดกิเนี่ยมันรู้สึกระยะมันจะแคบไป ซึ่งถ้าหากเป็นตัวละครมาโล่เนี่ยยิ่งไกลยิ่งยิงเจ็บนะคะ พี่จะกินเห็ดไม่มีใครมาขวางพี่ได้หรอก อืม ปล่อยเขายิงไป ส่วนลาฟาเอลนะคะ ต่อให้ไม่มีจุดเก็บเสียงเวลายิงแล้วก็จะไม่เปิดจุดบนแผนที่นะคะ แล้วก็ถ้าหากยิงศัตรู down เนี่ยทำให้เลือดลดเร็วขึ้นด้วย เฮ้ยเอ้ย ตรงเครื่องดีดมีคนจะดีดไปไหน เอ้า ดีดใกล้แค่นี้เหรอ เฮ้ย เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงเขาวางกับระเบิดหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บของศพนี้ก่อน แอะ มีคนมาอีกแล้ว โดนกับระเบิดของที่คนนั้นวางไว้ค่ะ โอ้โห ทำไมวันนี้พี่เจอคนใช้เครื่องดีดเยอะมาก เอาล่ะ ตำแหน่งมาร์กแล้วค่ะ โอ้โห เจอโคโน่เข้าไปอีก อือ
กลับมาได้หรือเปล่า
เอ้ย อย่าเพิ่งหนีไปคนเดียวสิ เอาเราไปด้วยคน เอ้ยเอ้ย อื้อหือ มีผู้ก่อการร้ายค่ะ ไม่ให้พี่ข้ามประเทศ เอ้ย ทำไมคนเขามาวางกับระเบิดตรงนี้กันเยอะขึ้นนะคะ โอเค ปลอดภัยค่ะ สวัสดีแดนใหม่ เฮ้ย โอ้โห ผู้นำประเทศ มาดูคู่ที่แปดค่ะ คาเพล่าคู่กับโอลิเวียนั่นเอง เร็วๆเลยก็คือสองคนนี้เป็นสาย support ค่ะ คาเพล่าเนี่ยเวลาเพื่อน down แล้วเนี่ยจะช่วยยื้อชีวิตให้เพื่อนไม่ไปสวรรค์เร็วนะคะ ในขณะที่โอลิเวียหลังมีการอัปเดต patch แล้วเนี่ยชุบทีเนี่ยเพื่อนได้เลือดถึงเกือบหนึ่งร้อยนะคะ ครึ่งหลอดกันเลยทีเดียว และมาถึงคู่ที่เก้าค่ะ มิชาคู่กับโนโทล่าค่ะ สายแว้นรถนะคะ พี่เชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยใครหลายๆคนก็คงจะเคยขับรถนะคะ ไล่ชนคนกันมาก่อนแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยชนยากมากค่ะ สิ่งกีดขวางเยอะมากไหนจะ ice wall อีกนะคะ ส่วนโนโทล่าเนี่ยจะช่วยฮิวเลือดนะคะ ในขณะที่เรานั่งอยู่ในรถได้ทั้งทีมเลย ไม่ว่าเราจะเป็นคนขับหรือคนซ้อนนะคะ แบบนี้เล่นนอกวงเนี่ยชอบชอบเนาะ และเรามาลองทดสอบกับความเร็วของมิชาค่ะ กับ skin รถที่แรงที่สุดเวลานี้ ได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เลยนะคะเนี่ย โอ้โห เคลื่อนที่ไวมากๆ อือหือ ขอดิฟหน่อย มีคนข้างหน้าค่ะ อือหือ รอดไปได้ และคู่สุดท้ายก็คือ แอนดู และซานิค่ะ สายช่วยทำให้เกาะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ซ่อมเกาะค่ะ แอนดูเนี่ย ถ้าเป็นร่างสองก็มีผลทั้งทีมเลย ในขณะที่ถ้าเป็นซานิต้องทำการสังหารคนให้ได้นะคะ เกาะถึงจะซ่อม ก็ช่วยประหยัดที่อัพเกาะแล้วกันค่ะ เวลาเล่นโหมด สี่ วี สี่ เนี่ยเงินอาจจะไม่พอก็ได้ เดี๋ยวขอไปซ้ำก่อน อ่า ดาวแล้วตัวหนึ่ง นี่ ได้ยินเสียงซ่อมเกาะไหมคะทุกคน เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ทั้ง สิบ คู่นะคะ คู่รักคู่แท้ในเกม Free Fire ก็ลองเอาทักษะพวกนี้ไปลองใช้คู่ดูกันได้นะคะ และแล้วก็มาถึงกิจกรรมแจกเพชรฉลอง หกแสน ซับนะคะ โดยพี่มินจะแจกทั้งหมด สิบ รางวัลนะคะ รางวัลละ ห้าร้อย เพชร กิจกรรมจะสิ้นสุดไม่เกินอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมปี หกสี่ นะคะ พี่มินต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุนช่องพี่มินมาโดยตลอด ก็ฝากเพื่อนมากดติดตามเยอะๆนะคะ เพื่อโอกาสพิเศษครั้งต่อไปจะได้มีการแจกเพชรอีกโดยกติกานะคะเหมือนเดิมเลย ให้กดติดตามช่อง Mouth Min ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกเป็นทั้งหมดค่ะ ย้ำนะคะ บางคนอาจจะดูมานานแล้วลืมกดติดตามก็มี กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อย่างที่สองนะคะ กดไลค์คลิปนี้นะคะ ทักษะเนื้อคู่ อย่างที่สามคือแชร์คลิปนี้นะคะ ลงใน Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะ ซึ่งสาธารณะจะต้องเป็นรูปลูกโลกเท่านั้นนะคะคนไหนทำไม่เป็นเนี่ย ให้เรามากดจิ้มที่ไอคอนรูปเพื่อนนะคะ จากนั้นกดเปลี่ยนเป็นสาธารณะเป็นรูปลูกโลก เพียงเท่านี้พี่มินก็จะเห็นโพสต์ของน้องๆแล้วค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยให้มาเม้นในคลิปนี้นะคะ ชื่อเล่นเลข ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook นะคะ ใครชื่อซ้ำๆ ชื่อสั้นๆแบบมิน มินน่ารัก มินสวยอะไรเนี่ย หายากๆ วางลิงก์เอาไว้เลย เม้นให้อยู่ในเม้นเดียวนะคะ คนละหนึ่งเม้นพอ คนไหนเกินเดี๋ยวพี่ตามลบ แล้วก็อย่าไปเม้นตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เดี๋ยวโปรแกรมมันจะหาไม่เจอ พี่มินจะสุ่มด้วยโปรแกรมนะคะ คลิปละห้ารางวัลจนครบสิบรางวัลทวนกติกากันอีกครั้งนะคะ กดติดตามช่อง Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมด สอง คือกดไลค์คลิปนี้ สาม คือกดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook ตั้งเป็นสาธารณะ ทำเสร็จแล้วมาเม้นบอกชื่อเล่นเลข ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่